ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเฉลยข้อสอบ แพท หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นข้อสอบ แพท หนึ่ง ปี ห้าแปด ค่ะ จากโจทย์ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โจทย์กำหนดข้อมูลมาให้ ตามนี้ค่ะ ซึ่งโจทย์ถามว่าถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดที่หนึ่งเท่ากับ ห้าสิบ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดที่หนึ่งเท่ากับ สิบ และข้อมูลชุดที่สองมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตและความแปรปรวนเท่ากับข้อใด ก่อนอื่นนะคะ เราจะ ในข้อนี้เราจะใช้สูตรหาความแปรปรวนก็คือ เอส ดี กำลังสองเท่ากับ absolute m กำลังสอง เอส ดี กำลังสอง ก่อนอื่นนะคะ เราต้องหาความสัมพันธ์ของระหว่างข้อมูลชุดที่หนึ่งและข้อมูลชุดที่สองก่อน เราจะสังเกตได้จากข้อมูลชุดที่หนึ่งนะคะ คือ x หนึ่งบวกสี่ และข้อมูลชุดที่สอง คือ สอง x หนึ่งบวกสี่ ถ้าดูง่ายๆ จะเหมือนว่าเรานำจะชุดข้อมูลมาคูณสองนะคะ แต่เมื่อนำมาคูณสองแล้วมันจะได้เท่ากับ สอง x หนึ่งบวกแปด ซึ่งไม่ตรงกับตัวนี้ ดังนั้นเราต้องนำสี่มาลบค่ะ ถึงจะได้ สอง x บวกสี่ ค่านี้ก็จะตรงกับตรงนี้ ดังนั้นเรา ดังนั้นเราจึงจะได้ว่า ข้อมูลชุดที่สองเท่ากับ สอง x ลบสี่ ดังนั้น ตามโจทย์เขาให้ค่าเฉลี่ยข้อมูลชุดที่หนึ่งเท่ากับ ห้าสิบ เราก็เอา ห้าสิบ ลงมาหานะคะ ดังนั้นจะได้ y bar เท่ากับ สอง คูณ ห้าสิบ ลบสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบสี่ เท่ากับ เก้าสิบหก ดังนั้นพอเราได้ เก้าสิบหก แล้วเราตัดช้อยข้อ สาม กับข้อ ห้า ออกไปได้เลยค่ะ ดังนั้นจะเหลือข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง จากนั้น เราจะมาทำตามสูตรข้างบนนะคะ หาความแปรปรวน S D กำลังสองเท่ากับ absolute m absolute m เท่ากับ สองนะคะ กำลังสอง S D กำลังสอง S D โจทย์ให้มาเท่ากับสิบค่ะ ก็เป็นสิบกำลังสอง ดังนั้นข้อนี้สี่คูณหนึ่งร้อย เท่ากับสี่ร้อย ข้อนี้ก็จะตอบข้อที่หนึ่งค่ะ